อาชีพเกษตรต้องรอฟ้าฝน หรือต้องรอโอกาสดีๆกับทุนก้อนโต ถ้าโชคร้าย คุณอาจจะพลาดจนขาดทุน เพราะราคาตลาดที่ต่ำลง สวนกับค่าแรงงานและต้นทุนที่สูงขึ้น คุณกำหนดอนาคตตัวเองได้ ขอเพียงคุณมีความรู้ ความมั่นใจ เปิดใจพบกับบุคคลที่ผมจะพาไปพบ เพราะพวกเขาคือเศรษฐีเกษตร พวกเขาจะมาจุดประกายความคิดให้คุณ พร้อมเผยกลเม็ดเคล็ดลับ ให้คุณกลายเป็นเศรษฐีเกษตรคนต่อไป โอ้โห สวยจังเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับผมพามาใกล้ๆนะครับที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนี่เองครับ เขาบอกว่านะครับมีเจ้าของสวนรายหนึ่งครับปลูกไม้ประดับสำหรับจัดสวนนะครับ และไม้ประดับเหล่านี้นะครับขายดีนะครับ เวลาขายทียกสิบยกร้อยกันเลย อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเจ้าของเขามีวิธีการปลูกการขายอย่างไร ต้องตามผมไปชมนะครับ เจ้าของชื่อน้องเอครับ น้องเออยู่ไหมครับ
อยู่ครับผม ครับมายากไหมครับพี่ท็อป สวัสดีครับผม
เศรษฐีเกษตรที่ผมจะพามาพบในวันนี้ คือน้องเอ สนธิชัย เอกม่วง ผู้ดูแลสวนประเสริฐ อยู่ที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีครับ น้องเอคือคนหนุ่มที่สานต่ออาชีพการปลูกไม้ประดับจากพ่อแม่ แทนที่จะเลือกเรียนให้จบปริญญาตรี เหมือนกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันครับ
ก็คือเป็นอาชีพที่พ่อแม่สร้างขึ้นมาแล้วรายได้ค่อนข้างก็จะโอเคอยู่ครับ แล้ว คือที่ผมเลือกอาชีพนี้ต่อจากพ่อแม่กว่าจะเดิน หาอาชีพได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ครับผมก็เลยเลือกเดินต่อสานต่อจากพ่อแม่ครับ ผมว่าน่าจะยังอีกอีกไกลนะครับ เพราะว่าหนึ่งโครงการหมู่บ้านพวกอะไรเนี่ยยังมีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะต้นไม้เป็นของคู่กันอยู่แล้วครับ ก็มีครับก็เมื่อพศห้าสิบสี่ครับที่ว่าน้ำท่วมน้ำท่วมใหญ่ เอ่อก็ของผมก็ไม่เหลือเลยครับจมหมดทุกสวน เอ่อแต่ว่า ไม่ได้เป็นแค่เราคนเดียวครับ คือ เรา อืม ทุกคนประสบปัญหาเหมือนกันหมด ทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อสู้ กันทุกคนผมก็เลยคิดว่าเออเราจะท้อทำไมในเมื่อคนอื่นเขายังฮึดสู้เราก็ต้องสู้ต่อครับ ทุกคนประสบปัญหาเหมือนกันหมด เราจะท้อทำไมในเมื่อคนอื่นเขายังฮึดสู้
รายใหม่ที่สนใจจะทำไม้ประดับจัดสวน ควรทำสักหนึ่งงานก่อน แล้วใช้แรงงานในครอบครัวก็พอครับ ไม้ที่จะนำมาปลูกก็เช่น ต้นคริสติน่า ชาฮกเกี้ยน หนวดปลาหมึก หลิวทอง ราคากิ่งชำ ถุงละ สองถึงสาม บาท ส่วนไม้ตระกูลไทรเช่น ไทรเกาหลี ไทรคอมแพค ไทรอังกฤษ และไทรใบกลม เป็นกิ่งตอนราคากิ่งละ สาม บาท มาลงปลูกครับ แต่ครั้นี้นะครับ ยังสงสัยว่าต้องใช้เวลานานไหมครับ
ใช้เวลานานไหมครับก็ถ้าถ้าทำระดับนี้ ถ้าต้นขนาดเนี้ยครับประมาณเป็นปี
โอ้อย่างนี้ไซส์นี่เป็นปีเลย
ไซส์นี้เป็นปีใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดผมเป็นมือใหม่ผมจะต้องทำไซส์ใหญ่อย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับเราขายไซส์กระป๋องเล็กๆก่อนก็ได้
ครับ
คือพอเราขายได้เราเริ่มอยู่ได้แล้วเราค่อยๆขยับขยายพอมาเป็นให้เป็นไซส์ใหญ่
ครับ ครับ
ครับผม
อย่างอ่าไซส์ไซส์เล็กนี่ใช้เวลาเลี้ยงนานไหมครับ
ไซส์เล็กก็อยู่ประมาณห้าเดือนถึงหกเดือนพี่ครับ
ห้าหกเดือน
ใช่ครับก็ได้ขายแล้ว
นะครับ ก็ได้ขายแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ อย่างถ้าเกิด อ่าขั้นต่ำควรจะลงสักเห็นบอกหนึ่งหรือสองงาน
หนึ่งสองหนึ่งถึงสองงานก็พอครับขั้นต่ำ
อ่าครับอ่าถ้าเกิดเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งงานเนี่ยจะลงได้สักกี่ต้น
ครับ
แล้วก็
หนึ่งงานก็ประมาณถ้าถ้าเป็นไม้เล็กนี่ได้เป็นพันต้นนะครับ
พอเป็นพันต้น
เป็นพันครับอ่า
ครับ
ครับ
ถ้าถ้าเกิดพันต้นคิดค่าต้นพันก็คงอยู่ราวๆประมาณสักสามพันบาท
อ่าครับผม
ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ส่วนมากต้องลงกระถางหรือว่าลงถุงยังไง
ส่วนส่วนใหญ่ต้องลงกระถางครับถ้าอ่าครับ
ลงกระถาง ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณห้าหกเดือน แล้วจะขายได้ในราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ใช่ครับ ถ้าหกเดือนก็น่าจะอยู่ประมาณถ้าราคาในสวนนะครับน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าบาท
อ๋อโอ้โหมูลค่าเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ครับ แต่ว่าระยะเวลาที่รอก็นานเหมือนกัน
อ่า ก็นานอยู่ครับอ่า
งั้นแปลว่าก็ต้องมีอาชีพที่ทำเป็นหลักอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
บางคนทำนาทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับเวลาช่วงอาชีพเสริมอ่าช่วงว่างจากการทำนาเราก็มาทำต้นไม้ได้ครับ
ทำนาทำสวน ครับ ทำนาทำสวนคือเรามีที่หลายๆไร่แล้วก็แบ่งมาทำได้
อ่าครับผม
หรือว่าปลูกในบริเวณบ้าน
อ่าเราก็ลองในบริเวณบ้านไปก่อนครับอ่าใช่ครับ
อ๋อครับนี่ก็แปลว่าเป็นอาชีพที่
เป็น
เรียกว่าดีเหมือนกัน
อ่าใช่ครับทีแรกเราเอาเป็นอาชีพเสริมไปก่อน
ครับ
อ่าแล้วต่อไปถ้าดีเราก็ยึดเป็นอาชีพหลักได้ครับ
ครับผม ถามถามน้องเอครับว่าคนที่ปลูกไม้ประดับอย่างนี้นะครับ มีโอกาสเป็นเศรษฐีไหม
มีครับผม
ครับ
อ่าหนึ่งก็ให้มีความขยันหมั่นเพียร
ครับ
อ่าแล้ว ใจที่เรารักชอบจริงๆนะกับอาชีพนะฮะทำอะไรก็สำเร็จครับ
ครับ โอ้เป็นแบบว่าเป็นหลักการพื้นฐานนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่า ครับผม
ถ้าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวการดูแลต่อไป
ครับ
เป็นยังไง เดี๋ยวให้น้องเอแนะนำนะครับ
ได้ครับ
ปิดบังข้อมูลไหม
ไม่ผิดครับไม่ผิด
ไม่ปิดนะครับ
ครับผม
ทำได้ทุกคนเลยอาชีพนี้เป็นเศรษฐีได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวตามมาชมกันครับ
ได้ครับ ครับ
โอ้โห นี่เห็นกำลัง ลงชำถุงใช่ไหมครับวิธีการที่เราจะ
ใช่ครับ
ทำต้นไม้นะครับ ในการที่ทำไม้ไม้ประดับอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องเริ่มอย่างไรครับ
ครับ เออก็เริ่มจากการซื้อถุงหลอดมาครับ จากคลองสิบห้าครับนครนายก
ครับ
อ่าครับมา
คือเขาจะเป็นเป็นกิ่งชำชำในถุงหลอดมา
ใช่ครับในถุงหลอดครับแล้วเราก็มาถ่ายใส่กระถางหกนิ้วครับผม
ครับ อ๋อ ใส่หกนิ้วก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับพี่
ใส่หกนิ้วแล้วเลี้ยงนานไหมครับ
เอ่อ เลี้ยงนานไหมเลี้ยงประมาณสามถึงสี่เดือนครับ
สามถึงสี่เดือน
ครับผม
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ต้องถ่ายกระถางอีกครั้ง
ครับ ใช่ครับผม ตัวนี้เริ่มถ่ายสิบเอ็ดนิ้วแล้วครับ
อ๋อ นี่คือจากหกนิ้วลงสิบเอ็ดนิ้ว
ใช่ครับผม
ก็มาลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือเลี้ยงให้มันมีความใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อย
อ่า ใช่ครับ ให้ต้นแข็งแรงก่อนแล้วถึงจะขยับขยายมาถ่าย
ๆ อ๋อ
กระถางครับผม
ครับ
อ่า
สิบเอ็ดนิ้วที่เป็นสิบเอ็ดนิ้วที่เป็นเป็นอ่าไซส์สุดท้ายไหมครับ หรือใหญ่กว่านี้อีก
ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นไซส์สุดท้ายแล้วครับ
อ๋อครับผม
อ่า ครับผม
ก็ใช้เวลากี่เดือนครับหลังจากนี้
อีกประมาณอีกสองเดือนถึงสามเดือนครับ ขาขายได้ครับ
อ๋อสองถึงสามเดือนก็ขายได้
ครับผมครับ
ก็คือระยะเวลาขนาดนี้นี่เอง
ครับผม
น้องเอแนะนำให้ดูแลต้นไม้โดยรดน้ำวันละครั้ง และให้ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 ทุก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน นับว่าไม้ประดับเหล่านี้ดูแลง่ายกว่าไม้ดอกและไม้ผล เพราะเน้นความงามเฉพาะส่วนใบและทรงพุ่มครับ วัสดุที่ที่ใช้เป็นวัสดุอะไรบ้างครับที่เห็นนี่
จะมีกาบมะพร้าวกับขุยมะพร้าวครับผม
อืม
อ่า
มันน่าสงสัยนะครับว่าทำไมเราไม่ใช้ดิน
ครับ ครับ เพราะว่าตัวนี้เราจะเร่งด้วยปุ๋ยอยู่แล้วครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
ถ้าใช้ดินมีข้อเสียหรือเปล่าหรือไง
ไม่มีครับ
อืม แต่แต่ว่าคือ
อ่าแต่ว่า คือเราขายเร็วครับ แล้วก็การขนส่งจะเบา
อ๋อมันก็คือเอื้อต่อการขนส่ง
ครับผม สะดวกสบายใช่ครับผม
ดีกว่าอะไรดีกว่า
ดีกว่าใช่ครับ
แต่ลูกค้าไปปลูกแล้วเขาไปปลูกยังไงต่อครับถ้าอย่างนั้น
ก็ไปปลูกก็จะใช้กาบมะพร้าวเนี่ยแหละครับเหมือนกัน
อ๋อครับ
อ่า หรือไม่ก็อาจจะปนดินดินผสมสำเร็จรูปก็ได้ครับ อาจจะปนแต่ว่าอย่าไปใช้ดินอย่างเดียวเลยจะแน่นทำให้แน่นเกินไป
อ๋อ นั่นอาจจะมีปัญหากับการเลี้ยงด้วย
ใช่ครับ
ปัญหาโรคแมลงที่พบบ่อยคือเพลี้ยไฟ และก็มีหนอนบางชนิด ที่นี่จะไม่ใช้สารเคมี แต่จะพ่นสารกำจัดสัก สองถึงสาม เดือนต่อครั้ง พร้อมกับผสมฮอร์โมนลงไปด้วย เพื่อช่วยให้ใบมีสีสันสดใสและเงางามขึ้น เทคนิคสำคัญคือ ตัดแต่งใบทุก ยี่สิบห้า วัน ช่วยให้แตกทรงพุ่มแน่นและสวยงามครับ จุดจุดขายนะครับของของต้นไม้พวกนี้เนี่ยคิดว่าจุดขายมันอยู่ตรงไหน
จุดขายนะครับ ส่วนใหญ่จะที่ใบครับผม
ใบ
อ่า พวกนี้จะเป็นไม้ประมาณไม้คลุมคลุมดินครับหนวดปลาหมึกอย่างตัวที่ถ่ายนะครับ
ครับ ครับผม
อ่า
วิธีการมันต้องเห็นว่าจุดขายอยู่อยู่ที่ใบและทรงพุ่มทรงพุ่มด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทรงพุ่มครับผม
ต้องดูแลยังไงให้เรื่องทรงพุ่มเนี่ยครับ เห็นว่าสำคัญมาก
ตัวนี้ก็ถึงเวลาเนี่ยครับพอเวลาต้นแข็งแรงปั๊บผมจะมีการตัดแต่งยอด เพื่อให้แตกเป็นพุ่ม
ตัดแต่งยอด ครับผม
ครับผม
เราแต่งยอดกันทุกกี่วันหรือว่าต้องแต่งเป็นยังไงวิธีการ
เอ่อเนี่ยครับอย่างเงี้ยถ้าต้นขนาดเนี้ยครับแต่งได้แล้วครับแต่ขอคือให้แข็งแรงหน่อยแค่นั้นเอง
อ๋อครับ
ครับผมอ่า
อืมครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือไม่ได้ยากอะไรมาก
ไม่ยากครับไม่ยาก
ใช่ไหมครับ
ครับ
ปุ๋ยนี่วิธีการใส่เราควรจะใส่ในระยะไหนอะไรยังไงบ้างครับแนะนำนิดนึง
อืม ในควรใส่ระยะอย่างเงี้ยครับสักอีกสามสี่วันใส่ได้แล้วครับ
อ๋อคือให้เหมือนกับลงกระถางเสร็จแล้ว
คือลงกระถางอ่าให้ให้เริ่มรัดตัวนิดนึง
เริ่มมี รัดตัวหน่อย
ครับผม
รัดตัวนี่คือเห็นยอดแตกอะไรงั้นไหมครับ
ใช่ครับคือใบจะเริ่มไม่เหี่ยวครับใบจะตั้งฟูเหมือนปกติอ่าครับผม
ครับผม โอเคครับ
ครับ
ครับ อย่างเห็นต้นหนวดปลาหมึกนะฮะที่มาตั้งอยู่ตรงนี้
อ่า
อยากให้อธิบายในการที่เราจะต้องตัดแต่งทำยังไงครับ
ครับผม เนี่ยครับถ้าเราเราใช้มือก็ได้ครับหรือกรรไกรก็ได้ครับนะครับเวลานั้นเราใช้เด็ดยอดครับอ่า
ยอดตรงกลางนี้เลยเหรอครับ
ตรงกลางเลยครับผมเนี่ยครับเด็ดออกมา
อ๋อดัดออกมา ตัดออกมา
ใช่ครับตัดออกมาแล้วเขาจะแตกตา
ครับ
นะครับตามข้อนะครับออกมาอ่า
มันก็จะเป็นยอดที่หนาขึ้น
เป็นพุ่ม
เป็นพุ่ม
ใช่ที่หนาขึ้นเป็นพุ่มขึ้น
แล้วเราจะแต่งยังไงต่อจากนั้น
ก็จะตัดเหมือนอย่างเงี้ยแหละครับคือยิ่งใหญ่ก็ตัดอย่างนี้เรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ ทำให้มันหนาขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ครับผม อ่า
คราวนี้ว่าไอ้ความสูงที่ต้องการเท่าไหร่ก็คืออยู่ที่เรา
อยู่ที่เราครับผมใช่ครับผม
เด็ดยอดเอง อ๋อครับผมอย่างเห็นมีทรงต่างๆนะครับ
อ่า
เช่น เป็นทรงเจดีย์ทรงกลมทรงอะไรอย่างเงี้ย ต้องแต่งยังไงครับ หลักการนะครับ
อ่า
ที่เห็นที่เห็นทำเป็นทรงเจดีย์ทรงกลมต่างๆเนี่ยทำยังไงครับ
เอ่อเราจะตัดแต่งตั้งแต่เล็กเหมือนกันครับ
ครับ
นะครับคืออันนี้ยังแนะนำอย่างตัวไทรช่อนะครับ
อ๋อครับผม
ผมก็ต้องเลี้ยงให้เป็นทรงธรรมชาติครับปล่อย
ปล่อยเป็นกิ่งก่อน
ให้ใหญ่ใช่ครับแล้วเราค่อยมาตัดแต่งเอาว่าเราจะใช้กิ่งไหน
ครับ
อ่าครับเพื่อให้สวย
กิ่งที่ไม่เอาเราก็เลาะออก
เลาะออกครับเลาะทิ้ง
ก็ให้มันเป็นกระจุกอยู่ตรงตรง
ใช่ที่เราต้องการใช้อ่าครับ
ต้องการ เหมือนเหมือนกันก็พอตัดครั้งหนึ่งก็ติดกิ่งข้างก็แตกออก
อ่า เหมือนกัน ใช่ครับ
กิ่งข้างแตกออกถ้ายาวมากก็ตัดอีก
ตัดอีกครับ
ก็แตกอีก
แตกอีกครับ
หนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่สี่เป็นแปดก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับผมก็อย่างถ้าให้เป็นทรงกลมเราก็ตัดให้เป็นรูปขึ้นรูปทรงให้เป็นทรงกลมอ่าครับผม
อืม คือตัดตรงกลางก่อนใช่ไหมฮะ แล้วพอแตกข้างเราก็เลี้ยงข้างๆว่าไม่ให้เกินทรงให้เป็นกลมกลมไปเรื่อย
ใช่ ใช่ครับอ่าครับผม
ใช่ไหมครับอืมครับ
อ่า
ทีนี้ในเมื่อเราทำได้แล้วเนี่ย จนถึงขายได้แล้วเนี่ย
ครับ
ถามว่าอาชีพนี้จริงๆแล้วรายได้ดีไหมครับ
ก็อยู่ได้นะครับ
อยู่ได้ใช่ไหมครับ
อ่าครับอย่างไซส์ขนาดเนี้ยครับ
ครับ
ต่อหนึ่งงานก็รายได้ไม่ต่ำกว่าแปดหมื่น
แปดหมื่นต่องาน
ขึ้นไปต่องานครับผมอ่า
โอ้โหครับถือว่าดีเลยนะ
ดีครับ
แปดหมื่นต่องาน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าขายนี่ราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดที่ราคาแปดหมื่นเนี่ย ต่อต้นเนี่ย
แปดหมื่นก็ตั้งแต่อันนี้แล้วแต่ครับอยู่ที่ตั้งแต่สี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทอยู่ที่ตามขนาดไซส์ครับผม
อ๋อ แล้วแต่ว่าใครจะขายได้ขนาดไหนกัน
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับก็คืออยู่ที่ความสามารถ
ครับ
แต่ขั้นต่ำแปดหมื่น
อ่าขั้นต่ำแปดหมื่นได้แน่นอนครับ
น้องเอแนะนำว่าเทคนิคการหาตลาดสำหรับไม้ประดับจัดสวนก็คือให้เริ่มขายส่งให้กับร้านขายต้นไม้ที่ติดถนนใหญ่ก่อนครับ เพื่อเป็นการเปิดตัวสวนของเราให้เป็นที่รู้จัก หรือถ้าจะเปิดหน้าร้านที่สวนของตัวเองก็ได้ ก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกครับ แต่ถ้าสวนของเราทำเลไม่ดี ก็ให้ไปเช่าหน้าร้านเปิดขายก็ได้ แต่ก็ต้องมีที่ขายส่งประจำก่อน จะได้มีเงินทุนพอหมุนเวียนครับ หากขายดีขึ้น การขยายสวนก็ต้องมั่นใจว่าเจ้าของดูแลไม้ได้อย่างทั่วถึง และมีลูกน้องพอกับงาน เพราะทุกวันนี้คนงานที่ทำสวนเก่งๆนั้นหายากครับ
ครับ ในเรื่องของการทำไม้ประดับนะครับ ก็รู้สึกว่าก็ทำกันหลายเจ้าเหมือนกัน
ครับ ครับผม
น้องเอมีเทคนิคยังไงทำให้ลูกค้าติดที่จะต้องต้องมาซื้อของเรา
หนึ่งครับ เอ่อ เรื่องการบริการครับ หนึ่ง
การบริการ
อ่าการบริการเราต้องให้ได้มาตรฐาน ทั้งการ
ครับ
คือเรื่องราคา
ราคานี่
อ่า โอเค ราคา คือขาจร ส่วนใหญ่ผมขาจรขาประจำผมจะคือราคามาตรฐาน
ครับ
อ่า เพราะเราของเราในสวน
อืมครับ
อ่าครับ แล้วก็ในด้านการบริการครับ การส่งการอะไรครับ
ครับ
ที่นี่ ที่ ที่สวนผมครบครับ
ไปส่ง
ไปส่งให้ครับอ่าแต่
ไปส่งให้เลยแล้วคิดคิดค่าส่งคิดอะไรไหมยังไง
ผมก็จะมีขอเป็นค่าน้ำมันครับคือถ้าขอจากของจำนวนเยอะ
ครับ
ผมก็ขอน้อยแต่ว่าถ้าจำนวนของน้อยก็ขอเยอะนิดหนึ่ง
ครับ อ๋อ ครับ คือมันจะต้อง
โอเคครับให้เหมาะสมกันครับ
เหมาะสมกันนะครับ
ครับผม
เรียกว่าทำ ถ้าลูกค้าไม่มีรถที่จะมารับเอง ไม่มีแรงงานที่จะมาขนเอง
ครับ
ส่งถึงที่เลย
ส่งครับ
ก็เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับลูกค้า
ครับผม
คราวนี้มันก็จะเหมือนแบบปากต่อปากใช่ไหมครับว่าเอ๊ะซื้อตรงนี้มาเนี่ยเขามีส่งให้นะอะไรให้
ใช่ครับ อา ครับ
ครับ ปัญหาอย่างหนึ่งครับน้องเอ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยู่ไกลๆอะครับต่างจังหวัดเลย
ก็
จะสั่งยังไง
ผมมีรถในทีมงาน เรียกให้ได้เลยครับ
อืม
หนึ่ง อ่า ลูกค้าคุยราคากันเอาเอง
ครับ
ครับ แต่ว่าเราจัดหาให้ได้หมดครับ
อ๋อ ทีมงานเนี่ยหมายความว่าอาจจะเป็นรถที่เรารู้จัก
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เขาคุยเรื่องราคากันเอง
อา ครับ
มันจะได้เหมือนกับว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเราไปเอาเปรียบเขาหรืออะไรเขาถ้าเขาพอใจก็ส่งให้เลย
ใช่ โอเคได้ครับ
ไกลสุดถึงไหนครับที่ส่ง
ทั่วครับ ทั่วประเทศครับ ไปหมดครับ
ครับ
อา
อ่า อย่างไกลๆที่ไหน
ไกล ๆ ที่ส่งอยู่ก็มีกระบี่ครับอุดร
ครับ ครับ
เชียงใหม่
ครับ
ครับ ครับ
คราวนี้น่าสนใจมากครับในเรื่องของการส่งไกลๆ มันมีเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะเข้ามาในปลายปีนี้นะครับ คิดว่าอนาคตของไม้ประดับนะฮะ
ครับ
เห็นว่าอย่างเงี้ยจัดสวนได้สบายๆเนี่ยอนาคตการส่งออกมีไหมครับ
ครับ ผมว่าน่าจะมีนะครับ เพราะต่อไปการขนส่ง
ครับ
การส่งออกสะดวกขึ้น
ครับ อืมครับผม
ผมว่าน่าจะไปได้นะครับ
น่าจะไปได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อยากให้เล่าเคสสักเคสหนึ่งที่บอกว่าในเรื่องของมีคนที่แบบ เอ๊ะ ไปทำ ไม้ส่งออกด้วยแต่คนรู้จักอะไรเงี้ยไหนเคยเล่าให้ฟังเป็นยังไง
อ่า ก็มีลูกค้าเอ่อคนรู้จักกันครับเขาบอกว่าเอ่อเป็นลูกน้อง
ครับ ครับ
ครับก็ตอนเนี้ยออกออกจากสวนไปแล้วก็ไปเปิดตลาดทางประเทศเขาพม่า
ครับ ครับ
อ่าก็มาเอาต้นไม้จากทางร้าน
ครับ ครับ
ที่ร้านเถ้าแก่เขาที่เคยเป็นเถ้าแก่เขาของเขาเอาส่งไปขายพม่าครับ
อ๋อครับ ครับ แปลว่าในวงการนี่เรียกว่าคนที่เล็กๆก็โต
โตได้ครับ
โตได้เหมือนกันคือรับของไปแล้วก็ไปส่งต่างประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เอง
ได้ครับ ใช่ครับ
โอ้เป็นว่าแปลว่าเป็นไม้ที่มีอนาคตเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ ตรงนี้คิดว่าเอ่อไม่ว่าคนที่จะทำอาชีพอื่นๆนะครับทำไร่ทำนาทำสวนทำได้ไหมครับอาชีพ
ทำได้ครับทำได้ครับอย่างการทำนาก็จะมีช่วงว่างอยู่นะครับว่า
ครับ
ช่วงช่วงรอข้าวโตรออะไรเงี้ยเรามีเวลาที่จะทำได้ครับ
ในเรื่องของการตลาดก็ไปได้ดี
ไปได้ครับไปได้
เห็นบอกว่าในเรื่องของคนที่จะเขาจะสร้างของหมู่บ้านอะไรมันก็มีตลอด
มีตลอดครับ
ต้องใช้
ใช่ครับ
ซื้อทีเยอะไหมครับเวลาเขาซื้อ
ซื้อที่เยอะไหมครับของผมออกทั้งเยอะทั้งน้อยครับเพราะหนึ่งเราผมรับทั้งขาปลีกขาส่ง
ครับ
ครับ
อย่างซื้อต่ำๆสุดเนี่ยเขาซื้อทีละกี่ต้น
อย่างต่ำสุดก็ทีละต้นสองต้นแต่อย่างเยอะผมก็ระดับเป็นร้อยต้นขึ้นครับ
อืม
ครับ
คือว่าจัดสวนนี่คือมันต้องขายเป็นชุดอยู่แล้ว
เป็นชุดอยู่แล้วครับผม
เพราะว่ามันเหมือนก็ใช่ไหมครับที่ว่าเขียนแบบ
ใช่ครับ
มันก็ต้องไปลงให้ใต้ได้ตามที่เขียนแบบไว้
ใช่ครับ
รูปแบบของการทำจำเป็นไหมครับว่าเราต้องทำให้มันเหมือนแบบที่คือที่เขาเขาเขียนแบบกันทั่วไป
ส่วนใหญ่แบบจะต้องตามต้นไม้มากกว่าครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาจะดูว่าต้นไม้ตัวไหนตลาดของมีเยอะมีน้อยเขาเขาถึงจะเขียนลงแบบไปเพราะไม่งั้นถ้าเขียนแบบไปแล้วหาต้นไม้ไม่ได้ก็เป็นเป็นปัญหาครับ
ครับ เรามีวิธีไหมครับทำทรงพลิกแพลงอะไรให้มันแปลกอแตกต่างไปจากตลาด
ก็มีพยายามทำเรื่อยๆนะครับคือมีตัวไหนอย่างกับไทรครับแต่ก่อนก็จะเป็นไทรแต่พวกทรงแหลมๆทรงสูงกันเดี๋ยวนี้ก็พลิกมาทำเป็นทรงช่อเป็นอะไรเนี่ยฮะประมาณ
เช่นอะไรบ้างครับ ครับ อ๋อให้มีทรงที่แตกต่างออกไปอีก
ครับผม อ่าแตกต่างกันไปอีกครับผม
แปลว่าเอ่อถ้าเราทำทรงแปลกๆนี่ก็คือตลาดเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยมองของเราแล้วก็ซื้อใช่ไหมครับเป็นของโดดเด่นไปเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ อ่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอาชีพนี้นะครับรับรองว่าเติบโตรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างแน่นอนอย่าลืมไปทำนะครับเยี่ยมเลยครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับไม้ประดับจัดสวนนะครับถ้าปลูกดีๆตัดแต่งให้กิ่งทรงสวยนะครับแล้วก็ทำการตลาดดีๆรับรองรวยเป็นเศรษฐีได้สบายครับนี่นะครับคุณเอเขาจ้างผมปลูกครับผมจะลองปลูกแล้วก็ขายดูครับรวยแน่นอนนะครับงวดนี้นี่เลยโอ้โห
โอ้ครับพี่ท็อปพี่ท็อปครับไว้ทำไว้เป็นยังไงบ้างครับ
นี่ที่ทำไว้นะครับสวยไหมครับซื้อไหม
โอ้โหอย่างนี้จะใช้ได้ยังไงพี่
เฮ้ย
มันไม่ได้เรื่องเลยครับ
เอ้า
ต้นไม้ลอยอยู่ข้างบน
โอ้โหมันอย่างเงี้ยผมเป็นแฟชั่นนะครับเนี่ยเห็นว่าต้นไม้มันจะไหวตามลมเนี่ย
โอ้ ไม่ได้พี่ยังไงก็ตายแน่นอนครับ
ซื้อไหมครับเนี่ย
ซื้อครับ
เอาไปทำอะไรบ้างเนี่ยถ้าซื้อ
โอ้พี่ไปเผาถ่านครับผม
เอาไม่จะไปจัดสวนนะครับเนี่ย
อ่า จัดสวนไม่ได้พี่ตายแน่นอนยังไงก็
เนี่ยเห็นไหมต้นไม้โดนลมเนี่ย
ใช่
ทรงมันดีเห็นไหม
ไม่ได้ครับแต่ยังไงได้เผาถ่านแน่พี่ต้นไม้ลอยอยู่บนอากาศ
มันลอยได้ยังไงผมตัดไปเมื่อกี้นี่ไงนี่เห็นป่ะ
ใช่ครับ โอ้พี่นี่ครับลองมาดูได้เลยนะครับนี่ต้นไม้อยู่บนอากาศครับ
ลมพัดดิ เอ้า